เอาที่อาจารย์ว่าทั้ง
ทั้งทั้ง
ทั้ง
ทั้ง
ค่ะทั้งบอกขยะ
นะครับไม่ขิงว่าเอาเอาเอาจีเปียกแล้วมาใส่ จะลงง่าย
เขามีขี้แห้งเดี๋ยวเขาต้องแช่ให้มันเปียกบ่
แห้งมันสิมันจะลงยาก พอเป็นเอาน้ำใส่มันฟู
เขาต้องทำให้มันเปียกก่อน
อ่าบัดนี้ ถ้าถ้าแห้งนะครับมันก็จะเป็นแก๊สซ่าเพราะว่ามันจุลินทรีย์มันตายแล้ว อ่าถ้าขี้งัวขี้เปียกนี่มันจะเป็นแก๊สไว้นะครับ หรือนะครับที่มีมันหัวมันน่ะหัวมันน่ะเป็นแก๊สไว้
จ้ะ
มันสับปะหลังเฮากับซับซับซับเอาลงในทอแล้วก็เอาไม้
บ่ต้องแห้งบ่
บ่ครับสดๆเลยก็ได้ทุกมันเน่าแน่แห่งดีครับ เราก็ไม่ทางลงเลยเอาน้ำรองลงเลยทางลงนะครับ ใส่หลายเป็นแก๊สไว้ใส่หน่อยเป็นแก๊สซ่า ใส่หลายใส่แก๊สโดน บัดนี้นะครับในการใส่เศษอาหารด้วยกันถ้าแม่กับเขานี่นะครับเศษผักเศษหยังนี่ ใส่ลงนี่เลยแล้วก็เอาน้ำล้างไม่ทางลง ทางลง
พุ่นแล้วใส่ไปพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้
ครับนั่นให้ดีครับน้ำมังสันเอามาใส่เลย
เอ้ย
มังสันเอามาใส่เลยครับเป็นแก๊สพอแม่มักโดนแล้ว
ใส่ได้ปะ โอ้ค่ะ
แต่ทางลงทางลงเลยแม่นแท้จับ ปลาลาปลาแดกน้องๆเก้าเนี่ยมาใส่เลยเป็นแก๊สขึ้นกัน นี่นะครับตัวเนี้ย ต้นกล้วยไม่ให้กันตัดนี่ตัดเอาเครือไว้แต่ไปบ่มต้นกล้วยซับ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 ทางลง ย่อยสลายเป็นแก๊สหมด ผลไม้เนี่ยหมากไม้หมากหยางที่เนื้อเน่าเนี่ยครับใส่ได้หน้าบักกูดบางอย่างใส่ได้
เขาบ่ต้องมีสารอิหยังไปเร่งมันบ่
บ่ต้องไปเลี้ยงมันบ่ต้องไปเอาเอ็มบ่ต้องกางตาลไปเลี้ยงมันจะย่อยในตัวมันเราเป็นแก๊สในตัวมันอัตโนมัติคือว่าขี้หมูเนี่ยครับเจ็ดมือเป็นแก๊สเลย ขี้งัวขี้ควายสิบห้ามือ นะครับถ้าเศษผักเศษอาหารนี่มันยี่สิบมือนะครับ
เขาสิรู้ได้จั่งใดว่าเป็นแก๊สแล้ว
เป็นแก๊สเนาะที่บอกวิธีแม่มาเปิดหัวนี่นะ เปิดว่าเอาจังไงมันจะมีลมออกมานี่ มันจะมีกลิ่นเหม็นเหม็นออกมาที่แรกจะมีลมก่อน มีลมแล้วให้ถุงมันแหวบหน่อยประมาณสามสี่ชั่วโมงเปิดให้มันแหวบไว้เลยเปิดถึงออกเลย แล้วแม่มาเปิดใหม่มันค่อยมีแก๊สพอลมมันแห้งแก๊สมันอยู่มันอยู่บ่ติดไฟพอลมมันแห้ง นะครับเนี่ยถ้าลมแห้งมันอยู่บ่ติดไฟ บัดต่อไปแล้วบ่ไหลลมเป็นยากแล้วพอมากอัตโนมัติแล้วแก๊สมันแก๊สมันหลาย แต่แก๊สหลายนี่ครับน้ำจะอยู่ฟดนี่ ก็ต้องยานถุงระเบิดมันอยู่บ่แตกใช้ขอบขั้วเฮาดอกก็ต้องยานพอมันตาถ้าหัวแค่มันน้ำไหลออกก็คือมันอยู่บ่ระเบิดตุ่มคือยางรถสิบล้อคือทางแก๊สระเบิดเด้
อ่า
เนี่ยเปิดมันสิฟด ถ้าแก๊สหลายมันก็ฟดแห้ง นะครับถ้าแดดลงคักๆมันนี่ฝนแห้งครับแก๊สมันหลาย
ตรงอันนี้เวลามันยุบลงนี่เขาก็เติมน้ำเลยอะ
น้ำบ่งเติมครับก็คือถ้าแม่เอาใส่อาหารแม่ต้องเติมน้ำมันก็อยู่เรื่อยอยู่แล้วก็น้ำรอมันถังลงลงง่าย นะครับถ้าเฮาทุกอย่างแหละเฮาต้องน้ำรอเลี้ยงมัน มันจะลงง่ายนะครับ แก๊สนะแม่เปิดค่อยๆจะพอเปิดแห้งย่ำติดอ่ะถ้ามีแก๊สมากหน่อย เปิดค่อยๆติดแล้วแม่ก็เร่งเอาเร่งขึ้นเร่งนี่แหละก็เปิดว่าวน้ำนี่ล่ะ เปิดแห้งมันก็ไหลแห้งแก๊สด้วยกัน
จ้ะ
นะครับ ถามว่ามันมีกลิ่นเหม็นบ่มี ถ้ามันถือไฟ ถ้าแม่แก๊สบ้านแล้วแต่ไฟแก๊สเผาใหม่มันจะบ่มีกลิ่นเหม็น
จ้ะ
นี่ครับตอนนั้นการทำเหม็นปั๊บเอาผ้าดำผ้าขาวอะไรเอาไส้ดินใส่ไส้ปิดข้างหน้าไว้ พอที่แรกมันจะมีกลิ่นเหม็นอยู่แล้ว
เอาลูกนี้เขาเปิดไว้ตลอดเลยอ่ะ
บาดเดี๋ยวทุกอย่างพลาสติกสีออกเลยแล้วเติมสินอาหาร
เพราะเวลาเขาใส่ปุ๋ยใส่หยังเขาต้องเปิดทิ้งไว้
เปิดเลยครับเพราะต่อไปมันพอน้ำอัดไว้แล้ว ตัวนั้นก็เปิดออกด้วยกันแม่ น้ำเปิดออก นี่ก็เปิดออกด้วยกันเพราะว่ามันที่ระบบน้ำปิดเปิด ทุกอย่างนี่นี่ ครับ สงสัยไหนว่าแม่ถาม
เปิดหน้าเปิดหลัง
สง สงสัยกรรมวิธีตอนไหนบ้างอ่ะ ก็คือเอาพวก ขยะเปียกใส่ได้นะ
จ้าจ้า
อืม
ได้ไหมเด้อ
อืม
อันนี้
มันสิมันสิเดือดตื่นแต่ครั้งแรกที่ใช่ล่ะ
นี่ละ
ที่เป็นแก๊สมานะเพราะเราไม่เคยมีแก๊สแบบ
มันถือว่าแห้งตึบคือจนแก๊สถังเฮา
ครับ
ที่แรกเขาบอกเขาบอกว่าเปิดกว่าก่อน
จะค่อยๆมา
จ้า
เขาก็เร่งเร่งเร่งเอาเร่งเอานะครับเปิด แต่แก๊สมันไหลมันก็แห้งเปลวมันก็สีออกสีเขียว ออกมามันแห้งนะครับ
แก๊สจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับเรา
ขึ้นอยู่
กับเติม
ป้อน
ที่เราใส่เติมเศษ
เศษอาหารวัตถุดิบเฮาวัตถุดิบเฮา
ใส่ที่ยัดเข้าไปเนาะ
ครับถ้าคือแรกผมมาน่ะถ้าอยากให้เป็นไว้ก็เติมวัตถุดิบใส่หลาย
ไม่รู้จะไทย
มันตั้งอยู่มุมนู้น
ก็คือผมมาน่ะพวกมูลสัตว์ของงัว
ข้างนอก
มูลสัตว์นี่ประมาณกี่ถุง
ของกล้วยนี่ ถ้านะครับถ้าเป็นของงัวนะครับสิบห้าสอบ เปียกเด้
จ้า
สิบห้าสอบสิบห้าปุ๋ย
เปียกเปียกซื่อๆบอกว่ามันสดมันบ่
ก็ทั้งสดทั้งเปียกกันล่ะ <laughs> ทั้งสดทั้งเปียกอะไรแม่
สดซื่อๆก็เฮ็ดยากเลย
แม่แท้จะตักมายังไงให้เอาง่ายเด้แต่ก็มันบ่
ที่ว่าได้ไปจอบคอกงัวเขาเจ้า
ใส่สอบมา แต่ละพวกผมไปซื้อเนี่ยปุ๋ยละห้าสิบบาท สอบปุ๋ยนึงเป็นเขาห้าสิบบาทเปียกอ่ะ
แรกๆเอาไปทำหัวเชื้อมันก่อนก็ได้ไหม
เนี่ยมาออยมัน
จ้า
ถ้าแม่เอาเศษอาหารเส้นเดียวนี่มันนั่นเป็นแก๊ส แต่ถ้าว่าถ้าแม่มีหัวมันอ่ะซื้อมันมาใส่เนี่ยให้เป็นแก๊สไว้ แก๊สใส่โดยต้น เนี่ยแม่เอาถังกั้วไว้เนี่ยกับเขาให้เลยเอาพักเอาหยางใส่กับให้กับเทลงหันเลย
อืม
เปียกบักฮุ้งเปียกหยางครับพวกกะหล่ำปีพวกหยางเนี่ยใส่ได้หมด
จ้า
นะครับ
เคมีเคมี
ส่วน
ใส่ได้
อะไร
ส่วนน้ำที่มันหยดระบายออกข้างพุ่นนะเขาเป็นปุ๋ยติ
ปุ๋ย
ตัวนั้นครับก็คือเป็นหัวปุ๋ย ดีสุดเลยถ้าแม่ปลูกผักแม่เนี่ยต้องผสมกับน้ำเจือจาง นะครับ
จ้า
หนึ่งตัวยี่สิบ ไม่ง่ายรด ต้องผสมน้ำหลาย แต่แม่ไปใส่มันใส่เข่าใส่อ้อยนี่ลาดเลย บ่มีเน่าบ่มีตายต้องผสมแต่หดปักพริกนี่ต้องผสมน้ำให้หลาย
ไม่ต้องผสมนะ
ถ้าลดทั้งใบมันจะใบด่างใบร่วงลง ต้องลดโค่นเงา ถ้าบ่ผสมเนี่ยแต่อยากให้ผสมดีที่สุดเพราะมันเข้ม
จ้า
พอมันหมักหมมไปโดน
ใส่นี่แหละสงสัยแต่บัดใส่อันอันปุ๋ยที่แรกนี่แหมเฮาสิปริมาณเฮาสิรู้ได้จังไดว่า
ใช่ บ่ต้องว่าปริมาณแม่มีหลายใส่หลาย
ใส่ใส่หลายๆไปเลย
บ่อยากต้องมาล้น
ติ
แม่มีหอดสิบยี่สิบสามสิบปุ๋ยก็บ่ล้นธรรมดาเขาใส่หอดเป็นตัน แต่เขามันหาไว้มันหลายโพดเนาะเขาทยอยใส่เอาแต่ประมาณสิบห้าสอบปุ๋ยน่ะ
อ่า
บ่เกินยี่สิบมื้อเป็นแท้แน่นอนแก๊ส จากหัวจักว่าเป็นแก๊สก็คือผมบอกอะเปิดเบิ่งตัวนี้มันมีกลิ่นเหม็นออกมา ลมมันจะฟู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 อยู่หั่นเปิดทีไปเลยบ่ต้องเสียดายมันแวบเปิดไปเลยมันจะแวบลงเองถุง แวบแล้วจักสามชั่วโมงอ่ะบาดเดี๋ยวมาปิดไว้บ่ เนี่ยเปิดไหมบ่นี่ ฉีดจักสองสามเทียมันสิติดเป็นแก๊สเลย พอแต่ลมมันแห้งมันสิบ่ติด เพราะว่าตัวนี้แก๊สมันบ่แห้ง นะครับตัวนี้เบิ่งง่ายๆตัวนี้มันมี ท้องน้ำดอกมันที่มาตลอดสะดวกเพราะมันสายมันสั่น ถ้าสายมันยาวมันไปแอ่งเป็นท้องน้ำมันสิน้ำขังยุ่งได้แก๊สที่มาบ่ได้เลย นะครับตัวนี้เบิ่งง่ายๆตัวนี้แม่พยายามเบิ่งน้ำเด้อ ถ้าน้ำแห้งเหม็น แก๊สที่ออกที่มันซื้อถุงเอาแบบ แก๊สที่หายไปเลยแก๊สที่เสีย แม่เติมไปกับวิประโยชน์เติมพวกมูลสัตว์นี่พอแก๊สออกนี่แล้วถ้าน้ำหมดนี่ครับผมฝาดไฟเรื่องนี้ผมเติมน้ำ
ที่
เนี่ย
กำลังสิถามอยู่ว่า
ต้องให้มีน้ำตลอด
นี่ ต้องมีน้ำตลอดเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องบกน้ำปิดหมดเด้เอาน้ำปิดปิดทอไว้
อืม
บาดนีน้ำลดอยู่ข้างพี่นี่เติมไปหน่อยก็ลดออก ถ้าติดเติมน้ำที่นี่
ให้มีน้ำตลอด
โอ้น้ำนี่ตรงนี้เท่านั้น
ครับนี่เท่านั้นเพราะว่าเติมอีกออกข้างนี้เขา
เอา
เพราะว่าพยังคือพอใส่หลายใส่หลายบางทีมันก็ลดลงกว่าถึงแม่อยู่ว่าเบิ้งมันแก๊สที่เหี้ยถึงมือซื้อ
อ่ามันออกหันมันบ่
นะครับ
แก๊สอ่ะ
ถ้าน้ำมดถ้าน้ำมดครับมันก็ออกอยู่ตรงขวดมันก็ออกว่าเปียกหงเปียก
ถ้าบ่มีน้ำ
ที่ออกมามันก็เหม็น
จ้ะ
แต่ว่าเหม็นหนังเหม็นหนัง เหม็นนี่แหละครับเหม็นแก๊สมันไม่น้ำสังเกตเบิ่งง่ายๆมันจะมีน้ำมันดีมันดีบ่เหม็น
จ้ะมันก็สิระบบเดียวกับส้วมเฮาบ่ส้วม ที่ว่า
ส้วมเต็มบ่
จ้าส้วมเต็ม
แม่น คือกันส้วมเต็ม ว่าที่แรกก็ไม่มันเหม็นออกปากมัน นะครับเพราะว่าเขาเติมหลายแล้วมันดันออกปาก คือบอกว่าเอาผ้าดำผ้าหยังใส่ดินแล้วก็ปิดไว้ซื้อ น้ำที่เติมเอาถุงออกก็เติมเติมปิดไปเพราะวันนั้นเราต้องปิดเลยมันแก๊สมาแล้วถ้าเอาใส่ดูมันก็บ่เหม็น
จ้า
แค่ถุงดำที่แรกก็เหม็นอยู่เด้ มันจะอายออกแดดออกมาดิมันจะเหม็นอยู่กิน แต่มันก็เศร้าเหม็นอัตโนมัติเลย
ว่าสิเอาต้นไม้ออกนี่เป็นจังไดคะมันหกนะ
กาแล้วแต่แม่บ่ออกก็บ่เป็นหยังถามว่า มีแดดบ่มีแดดก็มีแก๊สคือกัน นะครับแต่ถ้ามีแดดถ้ามันถือแสงหลาย นะครับมันก็ละอุมันก็แก๊สก็ฮ้อนไว้เห็นบ่
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในห่มก็เป็นแก๊สคือกัน
แต่ภาษาแน่ว่าติ
เป็นแก๊สกันกับซาแน่ไม่ว่ามันเป็นซาแน่หน่อยนึง นะครับ
เที่ย
การใส่แล้วครับมันว่าคนที่ตกใจมันเนี่ยใครคักอย่ามันระเบิดนั่นละว่าระเบิดดอก ไม่ต้องตกใจเพราะว่าตัวนี้ตัวแฝงการนี่ตัวนี้ให้เปิดไว้ตลอดนะ
จ้า
อย่าปิดเปิดไปตลอดตัวนี้
ตัวนั้นคือกันนั่นบ่
ตัวนั้นปิดก็ได้เปิดก็ได้ว่าเป็นอย่าง
เพราะมันมาอยู่พี่มัน
ครับแมน
มันสำคัญตัวนี้
แมน
เอามาใส่ตัวพี่
ครับ หน้ามันหน้ามันตันก็เอาแม่ก็เอาลวดลวดลวดแง่หรือมีข้อหรือคอคอตัวนี้มีดึงออกได้เลยนี่ตัวนี้
ค่ะ
มีดึงออกได้เลยมันผลดูแล้วเขาเอาเอาลวดลวดแง่แง่หูมันตัน
สิบห้า บ่ายสาม
เพราะว่าตัวนี้มันหูใหญ่ก็แก๊สเท่าเพราะมันกึ่งเป็นหูใหญ่เพราะว่า มันจะมีเขม่ามาอย่างมันจะมาตันไว้
เดี๋ยวถ่ายรวมถ่ายจาก
นะครับ มันใส่สารตัวนี้ที่ผมกรอกนี่ตัวนี้โทษได้ไหม
มุกถ่ายจากทางนั้นมามาทางนี้เดี๋ยวพี่เรียกอาจารย์โอเคครับ
ตัวนี้คือสารดักกินปูนกับทราย นะครับกับโซดาไฟแล้วก็มีสารดักกินตัวนึงอีก นะครับตัวนี้ เอาเป็นปูนกับทรายโอ้โหพิมพ์มันเอาไม้เจาะแต่คือเจาะหูมันให้มันระบายอากาศ ที่นี่นะครับผมเติมเกือบเต็มถัง เป็นทอตัวนี้เพราะว่า ดักกินดักฝุ่น นะครับ
เอาเป็นกรองตัวตัวกรองบ่
เนี่ยตัวนี้มันที่บ่เหม็นเนาะตัวนี้
ตัวนี้อยู่ในนี่เห็นบ่อ๋อ
ในนี่ ถ้าแม่ใส่เขาว่าหกเดือนนะแม่ถอดล่างเพราะว่าผมบ่ท่ากาวตัวนี้ ตัวนี้ผมก็บ่ท่า
จ้า
ข้อออกให้มันเอาออก ออกไปล้างน้ำต้อยทั้งนี้ออกมากอกทั้งนี้ปิดทั้งนี้ไว้ เอาไปตากแดดล้างน้ำตากแดดตั้งมือหนึ่งแม่ก็มากอกใส่ที่เตาตั้ง
อืม กำลังคิดอยู่ว่า
จนมากกันปีหนึ่งก็ไม่ได้ล้างดอกตั้งผมก็ไม่ได้ล้างแค่เดียวสองปีก็ไม่ล้าง
กำลังคิดว่าสิไปซื้อไส สิไปซื้อไสอยู่
อันใดอันที่บอก
กำลังคิดจ้า
ไม่ได้ซื้อครับไปล้างน้ำแล้วก็ตาแดดเอามาใส่คือเก่า
อ๋อ
มันที่กองฝุ่นกองกินได้เพราะว่าฝุ่นมันจะมาเกาะดำๆนี่มาเกาะเป็นคราบดำมันที่ดำ
ค่ะ
ตัวนี้ ดำแล้วเขาก็ล้างน้ำออกมันก็เป็นสีนี่คือเรา
รีไซเคิลมาใส่อีก
แม่นตะกี้ผมมอเตอร์ไฟกันหมอมาใส่นี่ มันกองได้แต่แค่ฝุ่นมันกองกินบ่ได้ ผมก็ทดลองมาหลายอย่างแล้ว มันสำเร็จย้อนตัวนี้ ตะกี้ใส่ไฟกันหมอนี่แต่ก็ได้หู้นี่ กองบ่ให้ฝุ่นมาตันหู้แต่มีกินคือเก่าแต่ตัวนี้ไม่มีกินบ่เนี่ย เนี่ยเพราะว่าผมก็ได้
ประสิทธิภาพดีตัว
ได้ความรู้จากอาจารย์ราชภัฏอุดรนี่แหละอาจารย์ไส้ นี่แหละผู้ที่นำผมว่า กับภาษากันเท่ากันนี่แหละอาจารย์ไส้ติดต่อที่ไหนกัน ถามมาผมเมื่อก่อนมันมาเอาน้ำผมตลอด ขมอดบ่อแก๊สทุกแก๊สก็สร้างให้เรา ก็อาจารย์ไส้ราชภัฏอุดรตัวนี้แหละครับ นี่ถามอีกว่าแม่
อันมีแต่ว่าให้เอาเบอร์โทรไว้ให้แน่ซั่นดอก
โอ้มันเลยรับไม่รู้ครับผมได้ครับมันไว้
เดี๋ยวเอาไว้ให้ครับ
มีอย่างนะครับโทรหาผมโดยตรงทีมงานที่มาปะมาส่องให้ฟรีดูแลให้ฟรี บอนว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดทีมเด้
เออแม่
พอผมเป็นอย่างโครงการผมก็ยังยื่นเพราะว่าผมต้องติดตามโครงการของ เพราะว่าตามจริงแล้วเนาะผมได้งบประมาณมาจากทางบริษัทเอกชน
ค่ะ
ที่มาสัมปทานเจาะการบนภูเขาบนสินภูห้อมมันละ ผมได้งบประมาณจากเพิ่นมามาติดตั้งบ่อก๊าซให้กับพี่น้องชุมชนแสงสว่างแต่อันนี้นะครับมันเป็นงบของผมซื้อมาเอง
อืม
แต่ของผมมันปีละห้าสิบหกสิบบอ จะเป็นหนึ่งหกสิบบอโควต้าของเพิ่นผมขยายในเขต
ค่ะ
แสงสว่างนะครับพอผมเป็นประธานกลุ่มในหัง
ค่ะ
นะครับตัวนี้เฮ็ด เอ็ม โอ ยู ครับปอท เฮ็ดสี่ปีหมู่บ้านผมมันจะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านแรกของประเทศไทยที่หมู่บ้านที่ใช้พลังงานแก๊สชีวภาพหลายสุดคือตัวนี้ร้อยยี่สิบเก้าบ่อ ในหมู่บ้านสองร้อยกว่าครัวเรือน มีถุงดำหมดนี่ล่ะแบบนี้ล่ะเขาเรียกว่า ขยะเปียกขยะหน้าบ้านทางรถเพิ่นไปได้ตั้งยากที่หน้าบ้านบ่มี พอมาใส่นี่หมด แย่งกันไม่ไม่แม่เอ้ยงานศพงานสีดำงานต่างๆนี่เอาถังสีไปตั้งข้างงานเขาเลย เก็บไปเขาเศษอาหาร พิษกันเสียญาติกันก็มีมันหลายได้บ้านนั่นบ่แก๊สเนาะ ใครตัวมาสื่อเนาะ <laughs> ครับญาติเศษอาหารกันมันหมาได้แม่
ค่ะขอบ
<laughs> สวัสดีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหลังตรงนี้ก่อนนะครับ
<laughs>